ทีนี้วันนี้ก็ดู
ค่ะ
ลักษณะหน้า
อืม
นี่อันนี้เขาตะแคงค่ะค่ะหน้าผาก อันนี้ตาใช่ไหมคะอันนี้แก้ม
อืมแก้มยุ้ยอย่างนั้น
แก้มยุยมากอันนี้จมูก อันนี้ปาก ตา อันนี้หน้าเป็นแบบ
จำมั่มไปไหมคะ
อันนี้หน้าเขา ก็นอนตะแคงนิดนึงทีนี้เวลาใกล้คลอดเขาจะนอนคว่ำอย่างครั้งหน้าเดี๋ยวน่าจะเริ่มคว่ำแล้วอันนี้ยังเหมือนกับยังไม่ได้ลงมากค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม
อันนี้ตัวนี้หัวใจ อ่ะซี่โครงก้นเนาะแล้วก็ ขา ก้นอยู่ด้านบน
อืม
ก็ตรงนี้ โอเคอันนี้ก็มือเขาศอก แล้วก็มือ ตื่นไหมคะตอนนี้ขยับไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะ
นิ่ง
อืมนิ่งๆอยู่ <laughs> โอเค ค่ะนี่ดูน้ำหนักก็น่าจะใหญ่ขึ้นเยอะ <laughs> ระวังให้ดูช่องท้อง หัวใจตอนนี้นะคะนี่ขยับดี ในช่องท้อง อืมวันนี้ประมาณเออไม่ใหญ่นะหมอว่าน่าจะคลอดได้อยู่สองหกหกสอง ก็ประมาณสองโลเจ็ดได้นะประมาณสองโลเจ็ดทีนี้ยังมีเวลาอย่างสองสัปดาห์หน้าก็สมมติเพิ่มอีกสองขีดก็สงสัยจะประมาณสอง
อืม ค่ะ
เอ๊ะ
โลเก้าสามโลค่ะ
อืม
จอนพี่พี่พี่ฝากเคสหนึ่งได้ไหมเป็นเคสไอ้
ค่ะ
walk เอ walk in มานี่แหละ
ค่ะ
เขามาเรื่องปวดท้องเจประมาณหกวีไม่มีเลือดออกแต่พี่จะมาซาวดูพี่ก็หานิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ไปก่อนติดเคส
ค่ะ ได้ได้ ได้ได้
emergency
ได้ได้ได้โอเคได้ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราแค่นี้เนาะค่ะค่ะค่ะเอ่อน้ำคร่ำปกตินะใช้ได้ก็อันนี้ก็เป็นมือเขา
ได้ขอบคุณมากจ้า
ทีนี้น้ำหนักตอนนี้ก็ถ้าคลอดเองหมอว่าโอเคแล้วแหละไม่ไม่น่าจะใหญ่มากไม่เกินสามโลห้าหรอกถึงถึงแม้ว่าถึงวันครบกำหนดแล้วยังไม่เจ็บนะอย่างมากก็เพิ่มประมาณอาจจะสามโลต้นๆ
อืม อืม อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดคลอดก่อนช่วงกลางเดือนก็อาจจะประมาณสองเก้าสามโลก็ก็โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็รอเวลาอย่างเดียวเพราะว่าน้ำคร่ำอะไรก็โอเค
อ๋อ อืม อืม
ก็เดี๋ยวค่อยๆรอเดี๋ยวรอให้เขามุดลงนิดนึง ตอนนี้น่าจะ
นิ่งเชียว
ตอนนี้นิ่งเดี๋ยวหลับอยู่ค่อนข้างหลับ
<laughs> วินี่จะหาคุณหมอค่ะมันมีปวดท้องปวดตรงปวดท้องน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืมอืมใช่ใช่
อ่า
เห็นอันนี้เพราะว่าหัวเขาเริ่มลงพอเวลาพอเวลาศีรษะเขาดันตรงท้องน้อยผนังก็จะรู้สึกปวดหน่วง
อ๋อค่ะ อ่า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 
แต่ว่าแต่ว่าถ้าดันกระดูกจะเหมือนปวดเหมือนกระดูกมันจะแบบ เหมือนจะอ้าๆตรงกระดูกอะค่ะแต่ว่าถ้าดันลงแบบเดินลงไปเขาจะรู้สึกเหมือนปวดจี๊ดๆในช่องคลอด
อ๋อ อ่าอ่า
แต่อันนี้เขาเรียกเจ็บเตือนเฉยๆแต่แต่ของจริงจะต้องเป็นการที่มดลูกบีบตัว
อ๋อ
แล้วแล้วแบบเหมือนบีบดันเขาลงมาเหมือนที่เราดูกันเป็นรูปแต่คือรู้สึกแข็งแข็งและทีๆอันนั้นคือเจ็บท้องคลอด
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
อ่านะถ้าเกิดแค่เจ็บเตือนคือให้นอนพักก่อน
อืม
มันจะชอบเป็นช่วงกลางคืนอ่ะมันจะรู้สึกแข็งแข็งช่วงกลางคืนให้เราฟัง
อืม
จะไม่เป็นเนาะ
เป็นตอนเหมือนเคยเป็นทีมตอนเย็นแบบเป็นติดติดกันประมาณสามครั้งค่ะ
อ๋อ เตือนเตือนอยู่ค่ะ
แล้วก็แล้วก็
หายไป ก็หายไปเนาะ
แล้วก็หายไปใช่แล้วก็อย่างวันนี้เป็นตอนกลางวันเนี่ยอืม
อืมเตือนเตือนอยู่นะคะจริงๆก็เริ่มอยู่ไม่แน่เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
คือถ้าเกิดบังเอิญแบบมันต่อเนื่องก็ก็มามาก่อนได้เลยค่ะเพราะว่าจริงๆพร้อมคลอดแล้วคือไม่ว่าจะเจ็บวันไหน
อ๋อ อ๋อเพราะครบครบแล้ว
ใช่ใช่ถึงถึงเจ็บต่อไปเราก็จะไม่ได้ยับยั้ง ก็คือมาถึงปุ๊บก็คือให้คลอดเลย
อืม ปลุกโลกอีก
อ๋อปลุกเลย
<laughs>
ค่ะ ก็ก็โอเคนะอาจจะฟังหัวใจนิดนึง แต่ถ้าดีก็เดี๋ยวรอบหน้าจะตรวจเหมือนกับว่าเขาเรียกนวดปากมดลูกนิดนึงให้แบบมันเริ่มเปิดเปิดแต่ตอนนี้พอดียังไม่ได้กดมากก็เลยไม่ได้
เตือน อ๋อค่ะ อืม
อันนั้นแรงเจ็บ อ่าหัวใจ
มัน อายุช้าง
เนาะ อ่าไม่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 ดันนะ ตึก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  โอเค อ่า อ่าประมาณร้อยสี่สิบแปดนะคะถือว่าโอเคก็อยู่ในเกณฑ์ปกติงั้นน้ำหนักก็สองโลเจ็ดเนาะก็ก็น่าจะโอเค
ค่ะ
อ่าน้ำคร่ำก็ไม่มีปัญหาเนาะลกก็ดี ก็เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะ ทีนี้วันนี้มีมีฉีดบาดทะยักเข็มสุดท้าย
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะโอเคนึกว่ากลัว
ได้ได้ได้ อ๋อไม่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 แค่แค่ไม่มองพอค่ะ
<laughs> ครบสามเข็มก็จะ เออค่ะก็มีภูมิก็ประมาณห้าปีนะคะเรามีลูกอีกในห้าขวบไม่ต้องฉีดใหม่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ตอนนี้ทุกอย่างดีหมดก็คือไม่มีโรคแทรกก็เรียกว่าไม่มีโรคครรภ์เป็นพิษเบาหวานตรวจแล้วก็ไม่เป็นก็คือเหลือแต่รอเจ็บท้องคลอดอย่างเดียวแล้วก็ช่วงนั้นค่อยๆรอก็เอ่ออย่าลืมฝึกหายใจช่วงอยู่ที่บ้านก็หายใจเข้าออกแบบแบบยาวๆลึกๆให้เราชินพอช่วงรอคลอดจริงๆถ้าตัวไม่ใหญ่ส่วนใหญ่จะเจ็บไม่นานแหละ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันก็จะใช้เวลาสั้นเพราะว่าเขาจะลงได้เร็วกว่าเทียบกับแบบคลอดตัวโตๆสามโลห้าอย่างเงี้ยมันก็จะคลอดยากกว่า
ค่ะ อื มอ๋อ
งั้นแนวโน้มน่าจะคลอดได้คิดว่านะถ้าไม่ได้แบบว่าบังเอิญหัวใจตกหรืออะไรแบบมีปัญหา
อ๋อค่ะ
น่าจะได้อยู่อีกอย่างหนึงก็คือถ้าทนนิดนึงก็ได้อยู่
ได้ได้ อ๋อทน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 ก่อนทนก่อน
ทนทนได้เนาะ ค่ะ
ทนเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ